ฝ่าดราม่ามาคุยแซบเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น คลิปแรง เพิ่มเติมคือเปิดตัว Butterfly และป็อกแป๊ก ต้องบอกว่าดราม่าทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆ สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต ล่าสุดควงน้องสาวสุดที่รักลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น มาออกรายการคุยแซบโชว์ อัปเดตอาการหลังที่เป็นลมล้มหัวฟาดขอบประตู คิ้วแตกเย็บไปสามเข็ม เล่าเหตุการณ์ก่อนจะเป็นลม ยังตัดผมไม่เสร็จดี และยังโต้ข่าวไม่ให้ค่าแรงนักร้องในสังกัดอีกด้วย นอกจากนั้นยังพานักร้องน้องใหม่ ในสังกัดได้หมดถ้าสดชื่นมาเปิดตัว พร้อมโชว์ทั้งห้าสาววง Butterfly เจ้าของเพลง Butterfly รายงานตัว ยอดวิวทะลุ สิบสอง ล้านวิว และป็อกแป๊กดนัย เจ้าของเพลงนักเลงโซเชียล ยอดวิว สิบหก ล้านวิว แต่ละคนพกความสามารถมาแสดงแบบเต็มที่ พาคลิปรายการขึ้นอันดับหนึ่งของ YouTube มาแรงแซงทุกคลิปไปเลยจ้า เรียกว่าฐานแฟนเพลง ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมจริงๆ ส่วนเรื่องการเป็นลมของลิลลี่นั้น เหตุการณ์ก่อนเป็นลม ลิลลี่กำลังยืนตัดผมอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็รู้สึกจะเป็นลม ก็ได้บอกกับช่างตัดผมว่า แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ หนูจะเป็นลม พอบอกเสร็จก็ล้มเลย คิ้วแตกเลยค่ะ ตอนนี้ก็หายดีแล้วค่ะ ก็มีรอยแผลเป็นอยู่เล็กน้อย ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและติดตามนะคะ ส่วนคอนเสิร์ตแรก เจนนี่ได้บอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ ยกค่ายเลยที่จังหวัดกระบี่ค่ะ เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตเปิดตัวแบบยกค่ายเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ